อืมสวัสดีครับยามเช้าเช้า นี่ครับอาจารย์ได้ขึ้นไปแล้วนะครับมารับชมครับเผาริมคลอง ริมแม่น้ำ ดูครับแม่น้ำกว้างแค่ไหนท่านผู้ชมมาดูเอง นี่ครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เราก็อยู่ในกรุงเทพไปเลยครับ นี่ครับ อืม นี่ครับตัดมะพร้าวลงกรุงเทพเลยครับแม่น้ำกรุงเทพเลยครับแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ครับ เจ้าพระยาครับโอ้โหเดี๋ยวนี้เจ้าพระยาก็ไม่ธรรมดาครับมีแหน่ขึ้นด้วยครับ นี่ครับผักโป่งก็มีเจ้าพระยามีผักบุ้งด้วยครับแหมในแม่น้ำเจ้าพระยาครับ กรุงเทพเราครับ กรุงเทพฝั่งธน ดีนิดเดียวก็ถึงประคองตลาดแล้วครับ อือหือลงมาทั้งจันเลยครับท่านผู้ชม น้ำเนื้อกระจาย อืมอืมอืมเป็นไงครับ ไอ้ตุ่มต่ำตุ่มต่ำ อือหือ ตับตุบตับตุ่มต่ำตุ่มต่ำ โอ้โหเรือเขาวิ่งยังไง ท่านผู้ชม เฮ้ยอย่าใส่เรือเลยเปล่า เรือมาแล้วใส่เรือไปเลยตัดเลย เอาครับกึบกึบกึบเรือก็วิ่งผ่านไปแล้วท่านผู้ชม ว้า กระจายครับ อันไม่ได้ เต็มลุ้นเต็มลุ้นเอาไว้ก่อน เอาไว้ไว้ แจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่กำลังแล้ว กำลังกำลังแจ๋วแจ๋ว จานก็ลงมาแล้วนะครับ ถึงคนยังปลอดภัย